ข้อ สิบห้า ครับ ถ้า x y และ z เป็นจำนวนจริง ซึ่ง หนึ่ง ส่วน x บวก y บวก หนึ่ง ส่วน y บวก z บวก หนึ่ง ส่วน z บวก x เท่ากับ เจ็ดส่วนสิบแปด และ x บวก y บวก z เท่ากับ เก้า แล้ว x ส่วน y บวก z บวก y ส่วน z บวก x บวก z ส่วน x บวก y มีค่าเท่าไหร่ A ศูนย์จุดห้า B หกจุดห้า C ลบ ศูนย์จุดห้า D ลบ หกจุดห้า อ่ะ ข้อนี้นะครับ เหมือนตรงนี้ครับเรารู้ อ่าเรารู้ว่า หนึ่ง ส่วน x บวก y หนึ่ง ส่วน y บวก z หนึ่ง ส่วน z บวก x รวมกันได้เท่าไหร่ แต่โจทย์ครับ ตัวส่วนเนี่ยมันคล้ายๆกันก็จริงนะครับ y บวก z z บวก x x บวก y แต่ตัวเศษเนี่ยมันเป็น x บวก y บวก z มันคล้ายๆตรงนี้ นะครับ ดังนั้นเราจะทำยังไง อ่า เราลองอย่างนี้แล้วกันครับ หาอะไรมาแทน x นะครับ เนื่องจากเรารู้ว่า x บวก y บวก z เท่ากับ เก้า ดังนั้นเราเขียนได้นะครับว่า x เท่ากับ เก้า ลบด้วย y บวก z นะครับ ย้าย y บวก z ไปหารฝั่งนั้น ดังนั้นตรงนี้นะครับเราจะเขียนแทนว่า x เท่ากับ เก้า ลบด้วย y บวก z หาร y บวก z เช่นกันครับในทำนองเดียวกัน y ตรงนี้ก็เท่ากับ เก้า ลบด้วย x บวก z นะครับ ก็เขียนแทนเข้ามาครับ เก้า ลบด้วย x บวก z หารด้วย z บวก x นะครับ แล้วบวกกับ z z ก็ทำนองเดียวกันครับ ย้าย x บวก y ไปหาร ย้าย x บวก y ไปลบนะครับ z ก็จะเท่ากับ เก้า ลบด้วย x บวก y หารด้วย x บวก y นะครับ จากนั้นเราลองแยกเศษส่วนดูนะครับ แยกเศษส่วน ก็จะได้ว่าเป็นเท่ากับ เก้า ส่วน y บวก z ลบกับ y บวก z ส่วน y บวก z คือ หนึ่ง ถูกไหมครับ ในอันอื่นเป็นทำนองเดียวกันครับ เก้า ส่วน z บวก x ลบด้วย x บวก z ส่วน z บวก x ค่ามันเท่ากันถูกไหมครับ สลับที่กันบวกได้ก็กลายเป็นลบด้วย หนึ่ง แล้วก็บวกด้วย เก้า ส่วน x บวก y นะครับ ลบ x บวก y ส่วน x บวก y ก็ตัดกันเหลือลบหนึ่งนะครับ จากนั้นครับ ตรงนี้ เอา สาม อันที่เป็นเศษส่วนนี้มาบวกกันโดยดึง เก้า เป็นตัวร่วมนะครับ กลายเป็น เก้า ของ หนึ่ง ส่วน y บวก z บวกด้วย หนึ่ง ส่วน z บวก x บวกด้วย หนึ่ง ส่วน x บวก y นะครับ แล้วเรามีลบหนึ่ง สามตัวนะครับ ลบหนึ่งลบหนึ่งลบหนึ่งกลายเป็นลบสาม จากนั้นโจทย์เนี่ยเรารู้อยู่แล้วนะครับว่า หนึ่ง ส่วน x บวก y บวก หนึ่ง ส่วน y บวก z บวก หนึ่ง ส่วน z บวก x เท่ากับ เจ็ดส่วนสิบแปด ดังนั้นอันนี้ก็คือ เจ็ดส่วนสิบแปด ค่ามันเท่ากันครับสลับที่กันบวกได้ครับ เราเอาหนึ่งส่วนเจ็ดส่วนสิบแปด มาแทนค่าครับ ก็เท่ากับ เก้า คูณด้วย เจ็ดส่วนสิบแปด ลบสาม นะครับ เก้า หนึ่ง เก้า เก้า สอง สิบแปด เจ็ดหารสองเป็น สามจุดห้า สามจุดห้า ลบสาม เป็น ศูนย์จุดห้า เป็นคำตอบครับ ตอบ ศูนย์จุดห้า ตรงกับตัวเลือกข้อ A นะ ข้อ A ศูนย์จุดห้า ดังนั้นข้อนี้นะครับ ลองดู ว่าอ่าเหมือนเดิมครับคือเรารู้แค่สองสมการแต่ว่าโจทย์ให้มาสามตัวแปรแก้ตรงๆไม่ได้ต้องหาวิธีอื่นนะครับ ก็เราสังเกตว่าส่วนเนี่ยมันคล้ายกันอยู่แล้วดังนั้นเราปรับตัวเศษเอานะครับปรับตัวเศษง่ายกว่าปรับตัวส่วนนะครับ ก็ ใช้ตรงนี้ให้เป็นประโยชน์นะครับเราย้าย y กับ z ไปหารเออไปลบฝั่งนั้นนะครับได้ x เท่ากับเก้าลบ y บวก z ตัวอื่นก็ทำในทำนองเดียวกันแยกเศษส่วน นะครับแยกเศษส่วนออกมาก็จะได้อย่างนี้ครับ แล้วเรารู้ค่านี้เอามาแทนค่าก็จบนะครับ
นี่คือวิธีการลดอุณหภูมิความเครียดของพี่